เตะฟุตบอลเร็ว เตะฟุตบอลเร็ว อ้าว อย่างนี้ โดนใบแดงนะครับ ใช้มือเล่น ใช้มือทุ่มเหรอ คุณจะเป็นโกหรืออะไรครับ ใช้มือไม่ได้นะครับ ฟาวนะครับ ฟาวนะครับ โอ้ยทุ่มแล้ว ทุ่มแล้ว เอา อึบ โอ้โห ไกลมากเลย ทางนี้ครับผม อ่ะ มาม่าเตะให้ อึ๊บ นี่ มาม่าเตะให้แล้ว เตะสิครับลูก อ้าว อมเข้าไปครับ อ้าว ไหลไปข้างหลังแล้วครับผม ดูซิจะมีใครมาช่วยไหม อึ๊บ อ้าว ม้วนไปอีกแล้ว เอายังไงดี เอายังไงดี ส่งให้ผู้เล่นคนอื่นหน่อยสิลูก โอ้โห เล่นคนเดียวเลย เอ้ย เอามามาเตะให้ เฮ้ย ย่า เอาเตะมา เตะมา เตะมาลูก เตะมาให้มามา ส่งมา ส่งมาเร็ว ส่งมาเร็ว ส่งมาให้มามา เตะมาให้มามาเร็ว เตะมาให้มามา เฮ้ย เร็ว ส่งมาให้มามาเร็ว พาเล่นนอกบ้านหน่อย อากาศเย็นๆ สิบหก องศา เอาป๊าป๊ามาเหรอ ป๊าป๊ามาเหรอ เอาป๊าป๊ามา โอ้ยดีใจ ดีใจ ป๊าป๊ามาเล่นด้วยดีใจ เอาเตะ เตะบอลส่งให้ป๊าป๊าเร็ว เตะบอลส่งให้ป๊าป๊าเร็ว สิบหก องศา อากาศเย็น โอ้โห คึกคึก เล่นกับหม่าม้าไม่คึกเลยนะ พอป๊าป๊ามานี่คึกเลยนะ ป๊าป๊ามาคึกเลย อะเตะ เตะ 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 อะไร เออ เตะ เตะ ตีลูก เตะ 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 โอ้ กระทืบเท้า กระทืบเท้า ไหนพาวิน ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา เออ จะเต้น จะเต้น โอเค ทักทายครับ แค่นี้แหละ อัปเดต bye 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 ละ bye bye เอาไม่ bye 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 เอาเดินตามป๊าป๊าอยู่เลย เอาเดินตามป๊าป๊าอยู่เลย เอา เอาพาวินเดินตามป๊าป๊าอยู่เลย ไปละ ให้พาวินเล่นแล้วตามไม่ทันแล้วครับ ตามไม่ทันแล้วครับ ตามไม่ทันแล้วครับ bye bye